สวัสดีครับ
สวัสดีครับ งูอะไรกัดอ่ะ
ไม่ทราบ
เดินเดินเดินไปเข้าห้องพักใช่ไหม
ครับ
น้ำมันท่วมไหม
ท่วมอยู่ครับเดินมาจากนี่ไป
ท่วม
เราจะไปคลองทางก็เลยเดิน
อ๋อ เดินล้อข้างถนนนะนะริมถนน
ค่ะ
แต่ไม่เห็นตัวงู
ครับ
ที่โดนกัดตรงไหนอะครับ
ตรงนี้ครับ
ที่เขาเดินมา
งูหรืองูห 6 วัน คุณเลยบอก 96เขา115แต่94
เข้าไหมอ่ะ
สวัสดีครับ
ตรงบางพีเหรอ ตรงบางพีครับ
ไปให้เขาเช็คเพื่อความปลอดภัยทีเดียว
ตอนสะบัดขาออกมันไม่เห็นตัวมันใช่ไหม
ก็มองมัน
มันมืด
พอดีหนูก็ไม่ มองมันแต่เห็นแต่เร็วมาก
มันหมายถึงมันเลื้อยหนีอะเหรอ แต่คือยืนยันว่าเป็นงูเนี่ยไม่รู้ว่างูอะไรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตัวใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่ตัวเล็ก
แต่ยาว
แต่ยาว
ค่ะ
เดิน
หนูรู้สึก ตึกหนูก็
แล้วเราใส่รองเท้าคู่นี้ใช่ไหม
ใช่
จะเดินกลับห้อง
กับคลองเรือน้ำท่วมที่นู่น
น้ำมันท่วม
หนูก็เอากางเกงออกก็น้ำท่วม
อืม
ค่ะแล้วพี่ก็อย่าพยายามขยับก่อนก็ได้พี่